แคปชั้นแม่พาคิดกายลังเอ่ยปากพระเอกคนนี้เดินด้วยกัน3ปีแล้วเรียกว่าคือฮาทำโซเชียลแตกเมื่อสาวฮอตที่น่าหอมที่สุดอย่างคุณแม่แอปทักษออลงภาพคู่กับพระเอกมากฝีมือต่อธนภพลิละตนาคจรในงานแฟชัน้นเครื่องเพชรชื่อดังพร้อมแคปชัน่นว่าลงชามากแต่อยากลงเก็บไว้ดิวีเกมกับคุณธนภพ,พ เดินด้วยกันปีที่3มแล้วค่ะงานนี้เล่นอัะแฟนๆบอกแคปชั่นแม่พาคิดไกลมากจินน้ำบอกตรงๆร,รวมทั้งเชียร์ทั้งคู่มีผลงานละครเรื่องใหม่คู่กันด้วยยังไงก็ตามแมจะมีคนจินแต่สถานะของหนุ่มต่อก็คงไปได้แค่น้องชายสุดที่รักของแมเท่านั้นเพราะเจ้าตัวเองคงคบหากับแฟนสาวน้องวงการแบบวานชำ้ำเป็นปกติเห็นได้จากการกดไลค์ไป i อหัวใจแบบรัวๆและไวเวอร์พระเอกขวัญใจสระทั้งประเทศอย่างหนุ่มต่อนั้น มีผลงานให้เราชมหลากหลายด้านแล้วก็มีแฟนคลับทั่วเอเชียติดตามซัพพอนร์ตจำนวนมากเลยนะคะรักก็ปัางงานก็รูม,มากๆเลยนะคะ